ท่องตำนานไปกับอริชัย ท่องตำนานไปกับอริชัย ในคลิปนี้เราจะพาท่านไปชมความสวยงามของวังพญานาคที่สุดจะอลังการที่วัดมณีวงศ์ ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพ.ศ. 2491 ภายในวัด ยังมีสถานปฏิบัติธรรม และยังมีโรงเรียนพระปริยธรรมแผนกธรรมะ เปิดสอนเมื่อปีพ.ศ. 2498 และที่ที่เราจะมองข้ามไปเลยไม่ได้เด็ดขาด นั่นก็คือ วังรัตนมณีมหาบาดาลนาคราช ซึ่งอยู่ภายในถ้ำเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วัดมณีวงศ์เป็นวัดเก่าแก่ ที่มีอายุนับร้อยปี ภายในวัดร่มรื่น สงบร่มเย็น
เซียมซีเขย่าได้นะครับกระบอกใหญ่เลยนะครับ อยู่ด้านในนะครับอุ้มเข้าเอวเลยนะครับเซียมซีนะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยตรงผ้าม่านดำๆเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่อสมวัดอุณหภูมิอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวขอเชิญได้เลยนะครับ ความสำเร็จเลยนะครับ หลังจากไหว้พรเลยนะครับกับเทพกวนอูข้อแรกหลังจากไหว้พระประธานเรียบร้อยแล้วนะครับ
และส่วนเสาของเศียรนั้น ก็จะมีรูปปั้นมังกรอยู่ทุกๆเสา ดูแล้วช่างงดงามสุดพรรณนา มีหลวงพ่อพระปางป่าเลไล และหลวงพ่อศิวลี ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชา หลั่งไหลมาขอพร กราบไหว้กันอย่างเนืองแน่น โดยมีพระอธิการทองใบเป็นเจ้าอาวาส พระประธานคือหลวงพ่อศิวลี พระพุทธรูปสำคัญคือหลวงพ่อพันล้าน หากว่าท่านเดินทางมาถึงหน้าวัด ท่านจะมองเห็นกำแพงวัดและซุ้มประตูที่มีสีเหลืองทอง
เน้นเลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับ
มีความวิจิตรการตา และโดดเด่นเป็นอย่างมาก กำแพงวัด ล้วนเป็นสีทองอาราม ทอดยาวโดดเด่นด้วยลวดลายที่แกะสลักดั่งเนรมิต มีพระพุทธรูปปางอุ้มบาทอยู่ตามช่องประตู ภายในวัดมณีวงศ์ มีพระพุทธรูปสีเหลืองทอง ปางป่าเลไล อยู่ในอิริยาบถ ประทับนั่ง อยู่บนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำ ส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงาย ด้านข้างมีช้างหมอบ ใช้งวงจับกระบอกน้ำ และอีกด้านหนึ่งก็มีลิงถือรวงผึ้งถวาย ซึ่งพระปางนี้เป็นพระบูชา สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเอง และใกล้ๆกันนั้น ก็จะมีวิหาร ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทอง มีชื่อว่า หลวงพ่อพันล้าน หรือพระพุทธรัตนมณีศรีหทัยนเรศวร ประดิษฐานอยู่ที่ด้านบนของวิหาร ภายในมีองค์เทพต่างๆมากมาย เราสามารถเข้าไปกราบสักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองได้ มีผู้คนมักจะกล่าวขานกันถึงความโดดเด่นด้วยความมีชื่อเสียงของถ้ำพญานาค ที่มีความงดงามตระการตา เหมือนเรา หลุดเข้าไปในเมืองบาดาล ซึ่งมีองค์พญานาคนับเป็นพัน ที่มีความอ่อนช้อยงดงามอลังการยิ่งนัก ในคลิปหน้า เราจะพาท่านก้าวลงไปสู่ถ้ำบาดาล ภายในถ้ำ ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของถ้ำใต้พิภพ ท่านจะได้พบกับพญานาค นับเป็นพันๆตน เสมือนหนึ่งว่า ท่าน หลุดเข้าไปอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นวิมาน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดที่มีอุปกรณ์เสริมมาได้เช่นกันนะครับ ด้านในนะครับ นะครับ